สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในความสัมพันธ์ที่บอกว่ารักแรกพบ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Two of Cups สองถ้วย Four of Wands สี่ไม้เท้า Five of Wands ห้าไม้เท้า The Magician เทพผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน Three of Cups สามถ้วย King of Pentacles ราชาถือเหรียญ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ Ten of Wands สิบไม้เท้า Nine of Cups อัศวินถือถ้วย และสุดท้าย King of Swords ราชาถือดาบ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ที่บอกไปว่ารักแรกพบจะเป็นอย่างไร เจ้าชะตาชาวธาตุน้ำได้ไพ่สองถ้วยนะคะ สองถ้วย เป็นไพ่ของคนที่รักอะ รักตั้งแต่แรก โชคดีนะคะ ในความนึกคิดของคุณในช่วงตอนนี้ คุณรู้สึกว่ามันโชคดี มันเป็นจังหวะที่ดี โอกาสที่ดี ที่ได้รู้จักกัน ความรักเริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญ บางคนอาจจะเจอความรักโดยบังเอิญ นะคะ เป็นความรักแรกพบตั้งแต่พบตั้งแต่เจอ มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่ามันมีความผูกพันนะ มันมีความผูกพัน มันมีความคุ้นเคย เราเคยเจอกันที่ไหน เราเคยพบกันที่ไหนมาก่อน มันเป็นความรู้สึกคุ้นชินคุ้นตา กับรูปลักษณ์ กับลักษณะ กับคำพูด กับกิริยาท่าทางที่ ที่เขาเป็นน่ะ พอได้เจอหน้าก็รู้สึกคุ้น เหมือนเคยเจอกันที่ไหนมา และก็มักจะมีทัศนคตินิสัยที่เวลาชอบทำกิจกรรมต่างๆ มักจะคล้ายคลึงกันนะคะ เป็นคู่ที่ช่วยกัน บางคนชวนกันไปทำบุญ บางคนชอบกิจกรรมทำอะไรที่คล้ายๆกันไปเที่ยวประมาณนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ไม่ต้องขยายความมากมาย แต่รับรู้ได้หัวใจว่าในใจลึกๆคือรู้สึกคุ้นน่ะ รู้ รู้สึกชิน รู้สึกผูกพันโดยแบบสนิทใจอ่ะ ไม่ต้องมีคำถามอะไร แค่พูดอะไรก็ ก็เชื่อใจไว้วางใจอ่ะ ให้ความไว้วางใจและแนบสนิทใจ บอกได้เลยว่าการที่ตัวคุณและเขาได้มาพบกันในช่วงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเหมือนเป็นพรหมลิขิต มันเหมือนเป็นคู่ที่ตามหากันมาอย่างยาวนานสักระยะหนึ่ง แล้วได้มาเจอกันในช่วงตอนนี้ในความสัมพันธ์ที่บอกไป คุณคิดมากกว่านั้น มันคือการสร้างครอบครัว คุณมองข้ามไปถึงการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน การสร้างครอบครัวเล็กๆ พร้อมนะคะ พ่อแม่ลูกสายสัมพันธ์ที่อบอุ่น เริ่มสร้างครอบครัวไปด้วยกัน เริ่มวางแผน มีการมั่นหมาย มีการเจรจาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้น มันเป็นลำดับขั้นตอนที่มันเป็นไปแบบธรรมชาติน่ะ อืม มันไปเป็นแบบธรรมชาติ โดยไม่ต้องปรุง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแต่งอะไร แต่ภายในใจทั้งตัวคุณและเขาต่างรับรู้ในความรู้สึกต้องการที่มันเกิดจากภายในใจจริงๆ บางคนพบเจอกัน ไม่ถึงอาทิตย์ ไม่ถึงเดือน ไม่ถึงสองเดือน ก็ตกลงมั่นหมายปุบปับฉับพลันแต่งงานมั่นหมาย อยู่ด้วยกัน และก็สร้างครอบครัวไปด้วยกัน นั่นเอง จะเจอคนที่ศีลเสมอกัน คนที่เคยทำบุญ เคยสร้างบุญมาด้วยกัน จะได้มาเจอกันในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำ ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ผลกรรมตามมา เพื่อให้คุณได้พบ ถึงได้บอกว่ารักแรกพบ บางสิ่งบางอย่างเพิ่งเจอกัน แต่มันเหมือนกับคุ้นเคย เหมือนเคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมือนกรรมดีอะ ผลดีของคุณมันได้เปิดแล้วอะ ดวงของคุณมันได้เปิดแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะได้พบกับคู่ของคุณ คู่บุญ คู่ชีวิต จะปรากฏตัวขึ้นในช่วงตอนนี้ ถามว่ามีอุปสรรคมีปัญหามีอะไรบ้างไหม มี อาจจะมีกลุ่มบุคคลหรือคนรอบๆตัวคนคนใกล้ชิดนะคะ คนเก่าๆ มักจะไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์ อาจจะพูดเพื่อเตือนสติก็ได้นะคะ บางทีความรักมันเกิดขึ้นมันเร็วเกินไปปุบปับฉับพลันนะคะ เกิดการมั่นหมายการแต่งงาน ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นบ้าง เป็นเรื่องปกติค่ะ ที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายความรู้สึกที่มันอยู่ในใจอ่ะ ให้คนภายนอกได้รับรู้ครบทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ ความรู้สึกก็คือความรู้สึกจากภายในที่เกิดขึ้น บอกได้เลยสิ่งที่คุณตั้งใจทำมันเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ มันเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น คุณจะได้รับผลตอบกลับมาอย่างดีแน่นอน เหมือนอย่างราชาถือเหรียญน่ะ หมายถึงความมั่นคงในชีวิต หมายถึงความรักคนที่จริงใจ บางคนได้พบคู่ที่มีฐานะที่ดีกว่า อาจจะอายุเยอะมากกว่า ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป แต่ด้วยฐานะ ด้วยวัย ด้วยภูมิฐาน ด้วยตำแหน่งหน้าที่การงาน และความขยันของเขา บางคนได้เจ้าของธุรกิจกิจการ นักธุรกิจ หรือเศรษฐีก็ได้ ถ้าพื้นฐานดวงของชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีน ถ้าพื้นฐานดวงของคนที่ดีก็ยิ่งจะดีขึ้นไป ได้พบคู่ครองที่มีฐานะที่ดี และเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือและ support ชีวิตของคุณให้มันดีงามมากยิ่งขึ้น นั่นเอง ถือว่าเป็นความรักที่คู่ควรและเหมาะสมสำหรับชาวธาตุน้ำที่คุณจะได้พบในช่วงตอนนี้นะคะ เป็นคู่ที่เข้ามาเพื่อช่วยเหลือ เป็นคู่สร้างคู่สม เป็นคู่ชีวิต ชีวิตของคุณจะดีต่อไปในอนาคตถ้าได้เลือกคู่ชีวิตที่ดี และศีลเสมอกันอย่างไพ่ใบนี้นะ อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะมากกว่าคุณ ห้าถึงสิบ ปี แต่เขาดูดี มีตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือประเภทเจ้าของกิจการนักธุรกิจ ประมาณนั้น ส่วนทางด้านคนรักของคุณในความรู้สึกนึกคิด เขาเชื่อ เขาเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ เขาเชื่อเรื่องพรหมลิขิต บางครั้งเขาเชื่อในกรรมดี เขาเป็นคนที่มีบางสิ่งบางอย่างที่รับรู้ได้ด้วยเซนส์ของเขา และความรักก็เกิดขึ้นกับตัวเขา และเขาพร้อมที่จะชัดเจนได้ทุกเมื่อ หมายถึงว่าคนเนี้ยเขาเก่งและเขาฉลาด และเขาก็เชื่อเรื่องพวกสิ่งลี้ลับ อาจจะเป็นคนที่ครองโสดมาอย่างยาวนาน และเป็นคนที่ มองโลกได้ชัดเจน ไม่ต้องให้ใครมา มาบอกเขา แต่เขาสามารถที่จะเรียนรู้และศึกษาได้ด้วยตัวเขา เพราะเขาเป็นคนที่เก่งและฉลาด เป็นคนที่รู้คาดการณ์เหตุการณ์อนาคตได้อย่างชัดเจน ถามว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ไหมก็ไม่ แต่ความรักมันจะเข้ามาหาเขาอยู่เรื่อยๆ แต่การที่เขาได้มาเจอกันกับคุณในครั้งนี้ถือว่าเป็นความรักที่ดี เป็นความรักแรก รักแรกอะ เออ ที่ได้มาเจอกันแล้วมันรู้สึกว่า มันพิเศษ มันพิเศษมาก มันมีความรู้สึกจากภายในที่รับรู้ด้วยหัวใจทั้งสองฝ่ายว่า มันใช่แล้วอะ อืม คนที่หัวใจต้องการ คนที่พร้อมที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันน่ะ มองเห็นถึงในเรื่องของอนาคตไปแล้วอะ นั่นแหละนะคะ คนที่พร้อมที่จะมอบใจ มอบตัว พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป และสร้างครอบครัวที่มีความสุขไปด้วยกัน พร้อมไหม พร้อมนะ นะคะ สามถ้วย หมายถึงการเฉลิมฉลอง การเปิดตัว การออกสื่อ การออกสังคม การทำบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น อาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์ หรือออกสื่อออกสังคม หรือบางสิ่งบางอย่าง ได้พบปะผู้คน ได้แจ้งเกิด ได้ชี้ได้บอกแนะนำ คบกันแล้วนะ วางแผนชีวิตไว้แล้วนะ อาจจะมีการมั่นหมายการสู่ขอทำบางสิ่งบางอย่างที่ ที่มันเป็นสัญลักษณ์ ที่มันเป็นแสดงให้รู้ว่าตัวคุณและเขา คบกันแล้ว อ่า คบกันแล้วนะ จับจองกันแล้วนะ มั่นหมายกันแล้วนะ มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น และสิ่งที่ชาวธาตุน้ำคิดหรือว่าอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างให้ มันดีขึ้น หมายถึงการที่ตัวคุณ ไพ่ใบนี้หมายความว่า ความรู้สึกในใจที่คุณมีอ่ะ มันก็ตรงกัน แต่ว่าบางเรื่องราวอ่ะ คุณต้องจัดการด้วยตัวเองนะคะ อาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการด้วยตัวเอง เป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องภายใน เป็นเรื่องภายใน เรื่องส่วนตัวของคุณ ที่คุณจะต้องจัดการหรือวางแผนทำบางสิ่งบางอย่างให้มันเป็นขั้นเป็นตอน เพราะชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนน่ะ โดยพื้นฐานน่ะ นิสัยของคุณ คุณเป็นคนที่ใจดี อบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือคนอื่น และก็ขี้สงสาร เป็นคนที่รักใครรักง่าย รักเร็วนะ แต่ถ้าได้รักแล้วก็จะรักนาน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของคุณนะ มันเริ่มก่อตัว ยิ่ง ยิ่งนานวัน ยิ่งรักมาก ยิ่งผูกพันนะ อืม ยิ่งนานวันยิ่งรักมาก ยิ่งผูกพัน ถอนตัวไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะทำทุกอย่างให้คนรักสบายใจ ให้คนรักมีความสุข ทำด้วยความจริงใจอะ ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ไม่เสแสร้ง นะ รักใครก็รักจริง แล้วก็รักคนเดียว เพราะฉะนั้น ความน่ารักของคุณ ความนิสัยของคุณแบบนี้ มันจะทำให้ความรักของคุณกับคนรักอะอยู่ด้วยกันได้ไปแบบยาวๆ เพราะคุณเป็นคนที่เปิดใจก่อน ชาวธาตุน้ำเป็นคนที่เปิดใจเร็ว เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็นิสัยของคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนกับบุคคลประเภทไหนเด็กผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้าม เขาก็จะรักคุณจากหัวใจที่มันบริสุทธิ์ของคุณนั่นแหละนะคะ อืม สิ่งที่อยู่รอบตัว คนช่วยเหลือคนรอบข้างมีไหม ไม่ บางครั้งอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่คุณมุ่งหวังและอยากจะทำในช่วงตอนนี้อาจจะเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับงานหรือบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณ คุณต้องเริ่มต้นจัดการได้ด้วยตัวคุณ และคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ หวังพึ่งพาคนอื่นไม่ได้นะ ในช่วงตอนนี้คุณจะต้อง ลงมือทำด้วยตัวคุณ แม้ว่าจะหนักจะเหนื่อย สักเพียงใด แต่คุณจะจะผ่านมันไปได้ ต้องทุ่มเทอะ ความรักครั้งนี้ทุ่มเทหนักมากเลยชาวธาตุน้ำ แต่ก็เป็นผลนะ ถือว่าคุณได้ตอบกลับมาแบบเกินร้อยอะที่คุณได้รับในใจของคุณ นะคะ พร้อมที่จะเริ่มต้น บางคนไปตามหาไพ่ใบนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่ในช่วงตอนนี้อาจจะเป็นการเดินทาง คนรักของคุณอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกล มันหมายถึงการเดินไป นะคะ มันหมายถึงการตาม นะคะ ออกไปนะคะ เพื่ออะไรเนี่ย ถือถ้วยไปอะ ตั้งใจนะ นะคะ ตั้งใจไปบอกเขา ตั้งใจทำบางสิ่งบางอย่างให้ ล้วนแล้วแต่มีแต่ความรู้สึกดีๆที่อยากจะมอบให้ คิดถึงห่วงใยอะ ถึงได้ไปหา เออ ถ้าไม่คิดถึงไม่ไปนะ แสดงว่ามีความคิดถึง มีความคิดถึงมาก มีความต้องการห่วงหาอาทรอย่างมาก มีการเดินทางเกิดขึ้น เพื่อได้ เพื่อที่จะไปพบกับคนรักนะคะ ประมาณนั้น ให้เขารับรู้ แสดงเจตนาให้เขาเห็นว่ารักนะ ห่วงนะ แคร์นะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะใบสุดท้ายของคุณก็คือ King of Swords ราชาถือดาบ ก็ยังมาตอกย้ำอีก ช่วงนี้จะรักมากนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่รักมาก รักคนรักอะ รักมากนะคะ แล้วก็จะอยากดูแลเขาเป็นอย่างดี จะปกป้องเขา ให้เขามีความสุขที่สุดในชีวิตเท่าที่ ความรักคนคนหนึ่งจะมีให้กับอีกคนได้ด้วยหัวใจนั่นเอง ว้าว เป็นความรักที่ แบบ มีความสุขอะนะคะ มันเป็นพลังงานที่ส่งออกมาว่าทั้งรักทั้งหวง นะคะ ทั้งรักทั้งหวง แอบหึงนิดๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ มันเป็นความรักแรกพบที่ มันสามารถสานต่อไปยาวๆอ่ะเออซึ่งตัวคนรักของคุณเองเขาก็รับรู้ได้ด้วยด้วยใจเขาอะว่าคุณจริงจังมากแค่ไหน ขอไพ่ขยายเพิ่มเติมให้ อยากจะบอกอะไรหรือว่าแนะนำอะไรเป็นพิเศษให้สำหรับชาวธาตุน้ำไหมในช่วงตอนนี้ สามเหรียญ เดินหน้าต่อไปได้เลย ไพ่บอกว่าความมั่นคงรอคุณอยู่ข้างหน้า การเป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึก เป็นคนที่ชัดเจนในหัวใจของตัวเอง จะนำพาคุณไปพบแต่สิ่งดีๆในข้างหน้าอย่างแน่นอน และความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนั่นแหละ Queen of Swords สำหรับคนที่โสดมาอย่างยาวนาน หรือสำหรับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ การที่คุณได้มาเจอความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ถือว่ามันเหมือนกับกรรมดีผลกรรมดีน่ะ มันเดินวนโคจรแล้วมาพบกับจังหวะเหมาะจบในช่วงตอนนี้บอกได้ว่าคุณได้เจอกับคู่ของคุณแล้วนะนะคะ อาจจะมีการสละโสดเกิดขึ้นนะคะ อืม The Emperor นะคะ นี่ได้พบคนที่มีตำแหน่ง อำนาจบารมีสูง คนที่มีอายุเยอะมากกว่าคุณ ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป หรือชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่บอกได้เลยว่าได้พบคู่ที่ดี มีตำแหน่ง มีอำนาจ มีบารมีนะคะ พบคู่รักที่ดี พบคู่ที่เข้ามาเกื้อกูลสนับสนุนคอย support คุณ ดูแลคุณได้ หรือคู่ที่ฐานะดีนั่นเองนะคะ ช่วงตอนนี้ถือว่าดวงความรักของชาวธาตุน้ำเปิดรับแต่คู่รักคู่ชีวิต สิ่งดีๆจะนำพาให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน ถือว่าเป็นโชคดีๆ โชคที่ดีมากนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับชาวธาตุน้ำ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนในช่วงตอนนี้สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ